ก็วันนี้ก็
มัน
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ ไม่ <laughs> แบบ คือที่ผ่านมาคือแบบพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการตายเนี่ยมันเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วมันมีแบบว่าที่จริงแล้วมันคือเกิดขึ้นทั่วโลก เลยใช่เปล่า อย่างเช่นมีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับการตายแล้วแบบถ้าเกิดอะไรถ้าเกิดมันมีอะไรผ่านเวลาผ่านไปแล้วแบบ ประวัติศาสตร์เขียนใหม่ขึ้นมาใหม่แล้ว
นึกถึงคนตายในรัสเซียตอนบอลเชวิกเนี่ยฮะรัสเซียมี ในการปฏิวัติบอลเชวิกมีคนจำนวนมากตาย นะครับ สามสี่สิบปีแรกหลังจากการตายเนี่ยทุกคนบอกว่าการตายของคนที่ทำให้รัสเซียเกิดการปฏิวัติล้มพระเจ้าซาร์เป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จ อันนี้พูดเรื่องรัสเซียไม่ต้องพยายามบอกว่าผมโยงเรื่องเมืองไทยเพื่ออะไรไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับ ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยสหภาพโซเวียตล่มสลาย คนหันไปประเมินใหม่ว่าการปฏิวัติหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องที่ล้มเหลว การปฏิวัติหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดทำให้เกิดคอมมิวนิสต์ทำให้เกิดสตาลิน นึกออกไหมฮะทำให้เกิดคอมมิวนิสต์ทำให้เกิดสตาลินทำให้เกิดค่ายกักกันทำให้เกิดการการขยายตัวของลัทธิสงครามแบบฝ่ายซ้ายไปทั่วยุโรปตะวันออกอย่างเงี้ย เกิดการเกิดการส่งกองทัพโซเวียตไปอยู่ในโปแลนด์ในฮังการี กองทัพโซเวียตในโปแลนด์ในฮังการีกลายเป็น ฝ่ายซึ่งต่อต้านการปฏิวัติของประชาชน ประชาชนโปแลนด์ประชาชนฮังการีลุกฮือเพื่อต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์ ประชาชนเกือบจะชนะในกรณีฮังการีในกรณีโปแลนด์แต่ผลที่เกิดขึ้นคือกองทัพโซเวียตฆ่าประชาชนฮังการีฆ่าประชาชนโปแลนด์ในนามของการปกป้องการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ต่อไป แล้วในปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยรัสเซียล่มสลายเอ่อโปแลนด์ล่มสลายฮังการีล่มสลาย คำถามคือคนที่ตายในกรณีบอลเชวิกเนี่ยเราจะประเมินเขายังไง เขาตายเพื่อให้เกิดการปฏิวัติบอลเชวิกซึ่งนำไปสู่สตาลินนำไปสู่ หลายๆเรื่องที่มันเป็นมันมันมันถูกประเมินใหม่หมดว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ที่เป็นผลลบหมดเลย หรือว่าจริงๆคำถามคือมันเขาไม่ควรจะตายตั้งแต่ต้นไม่มีการปฏิวัติที่ควรจะ based on ความเชื่อว่าตายเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วคุ้มอาจจะไม่มี concept อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ ที่คุ้มเลยก็ได้ถ้ามีความตายเป็นฐานในตอนต้น ครับ
ต่อเรื่องการตายเพื่อเอ่อความเจริญก้าวหน้าผมมีความคิดเห็นว่าไม่ว่ากรณีใดๆเนี่ยการตายเนี่ยไม่คุ้ม ที่จะ เป็นข้ออ้างในบอกในการที่จะบอกว่าการตายอันนั้นอันนี้เนี่ยเป็นความเจริญก้าวหน้าของประเทศของรัฐเพราะตรงนี้เนี่ยเราเอาแนวคิดของรัฐเนี่ย เอาแนวคิดว่าการตายเนี่ยเพื่อคนส่วนใหญ่หรือเพื่อรัฐเนี่ยเป็นหลักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า รัฐเองอ่ะมันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะตัวประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตัวคนตัวปัจเจกเนี่ยมันควรจะเป็นหลักกลางมากกว่าที่จะเอารัฐเนี่ย มาเป็นตัวหลักในการคิดว่าเพื่อความเจริญก้าวหน้าของรัฐเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามอง เราจับเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นหลักแทนที่จะมองเรื่องความเจริญก้าวหน้าของประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นหลักเนี่ย เราจะมองการตายทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดไม่ว่าจะกรณีไหนๆก็ตาม
ผมมาเห็นด้วยแต่ว่าเรื่องที่เราพูดในกรณีเขมรนี่มันมีความซับซ้อนคือว่ามันไม่ใช่ตายในนามของรัฐอย่างเดียวไงมันตายเพื่อเชื่อว่าตายแล้วมันสร้างประชาธิปไตยได้อะตายเพื่อสร้างสังคมที่คนมันเท่าเทียมได้ทีนี้ปัญหาคือว่า มันควรจะมีไหมเนี่ยการตายเพื่อประชาธิปไตยหรือการตายเพื่อสร้างสังคมที่คนมันเท่าเทียมกันในอนาคต
อย่างนี้ผมว่ามันมันก็ขัดกันเองนะครับ เพราะว่า ถ้ามองว่าการตายเพื่อประชาธิปไตย ก็คืออำนาจเป็นของประชาชน แต่กลายว่าประชาชนเองอ่ะเป็นคนที่ถูกฆ่าเป็นคนที่ตาย มันมันก็จะ เป็นเอ่อเป็นเหมือนวาทกรรมที่มันมีข้อขัดแย้งกันในตัวเองเป็น ซึ่งหมายว่ามันผิด โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ครับ
ขอขอต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้เนี้ยคือเอาให้เป็นรูปธรรมนิดนึงอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์บอกว่าเออถ้าถ้าลองคิดภาพว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขมรโอ้รุ่งเรือง คือกลายเป็นว่าไม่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 ใช่ฝ่ายเขมรแดงเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่เป็นผู้แพ้เนี่ยเอ่อการมองภาพมันอาจจะต่างไป แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามุมมองของตัวเองเนี่ยตัวเองกลับมองว่าเฮ้ยต่อให้ณวันนี้เนี่ยเขมรแดงอุ้ยเขมรเจริญรุ่งเรืองเขมรแดงเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้าเกิดมองย้อนกลับไปว่าณวันนั้นเนี่ยคนจำนวนมากถูกฆ่าเราก็ยังคิดอยู่ดีว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แม้ว่าเขมรจะเจริญก็ตาม คืออันนี้ก็เลยมองว่าจริงๆไอ้การให้ให้ความหมายของของการตายไปผูกติดกับเรื่องความเจริญของประเทศหรือว่าเอ่อการเมืองมัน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 ต้องถูกตั้งคำถามหรือเปล่าว่าเออมันถูกต้องหรือเปล่า ทำนองเนี้ยค่ะ
ซึ่งกรณีนี้จริงๆมันมีตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นกรณีการตายของคนเม็กซิโกโดยน้ำมือของ ของเบลเยียม หรือว่าการตายของคนของอินเดียแดงในทวีปอเมริกาอเมริกาใต้โดยน้ำมือของคนสเปน หรือว่าการตายของอินเดียแดงในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่เข้ากับ scenario ที่อาจารย์ศิโรตม์ยกมาก็คือมันมีการตายเกิดขึ้นและมีความเจริญเกิดขึ้น แล้วเราจะมองการตายอย่างนี้อย่างไร ซึ่งปัจจุบันผมมองว่า ด้วยแนวคิด สมัยใหม่อะครับเขาเขาก็มองว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่ดี
ผมก็เห็นด้วยครับแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเวลาจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมันชอบมีคนพูดแบบนี้ไงว่าอย่างที่ น้องเสื้อขาวไม่รู้น้องหรือเปล่านะครับน่าจะน้องนะครับ น้องใช่ไหมครับ
น้องครับเรียน
น้องนะครับ
ปีสี่
อ๋อโอเค น้องก็ได้ครับ <laughs> อย่างที่น้องเสื้อขาวพูดว่ามันมีคนเชื่อเรื่องตายสู่ประสาทผมว่ามันมีคนเชื่อแบบนี้จริงๆนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันมีคนเชื่อแบบนี้จริงๆอยู่ในโลกว่า ความตายของคนบางคนอาจจะทำให้คนจำนวนมากลุกฮือและพร้อมจะสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่ทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นมาได้ มันมีคนแบบนี้อยู่ในโลกและไม่น้อยนะครับ
คือมันเหมือนว่าพอคนกลุ่มหนึ่งตายปุ๊บเนี่ย มันลอยกลายเป็นแบบ floating signifiers อะมันมันเป็นสัญญาที่มันมันลอยอยู่ลอยๆแล้วอยู่ที่ใครจะโยนความหมายให้มันใช่ไหมในช่วงเวลานั้นๆ
อย่างนี้แล้วกันนะครับผมพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วกันนะครับผมพูดถึงสิบเมษายนแล้วกันนะครับรำลึกสิบเมษายนครั้งที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นการรำลึกสิบเมษายนที่ทุเรศนะครับเพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยและเป็นการรำลึกสิบเมษายนที่มีแต่คนขึ้นไปปราศัยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ไม่มีตัวแทนญาติได้ขึ้นไปทำอะไรเลยสิบเมษายนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ใช่ที่พวกเสื้อนปชเขาจัดนะครับไม่ใช่นะครับแต่มันมีการรำลึกสิบเมษายนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยขึ้นไปปราศัยกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าตัวแทนญาติเนี่ยซึ่งยืนอยู่หลังเวทีเนี่ยไม่ถูกเชิญไปพูดอะไรเลยไม่มีใครพูดถึงคนตายเลยแม้แต่คนเดียวพูดถึงพูดถึงแต่ว่าคนตายเนี่ยตายเพราะไอ้นั่นสั่งฆ่าอีนี่สั่งฆ่าพูดแต่เรื่องพวกนี้ครับนี่คือตัวอย่างก็คือการใช้ความตายเป็นเครื่องมือทางการเมืองของคนในปัจจุบันซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าความตายมันไม่ควรจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองความเรื่องเดียวที่เราจะใช้ความตายเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้คือใช้เพื่อให้พูดให้คนเห็นว่าชีวิตมันมีความหมายนะครับไม่ใช่บอกว่าคนนี้ตายเพราะคนนี้ทำให้เขาตายเพราะฉะนั้นเราต้องต่อสู้คนตายโดยไปสู้กับคนที่ทำให้เขาตายอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันมีคนจำนวนมากที่คิดอีกแบบว่าเราสามารถรำลึกความตายได้โดยที่ไม่ต้องพูดถึงคนตายเลยซึ่งผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับแล้วแล้วแล้วอย่าลืมว่าเหตุผลที่ผมเห็นด้วยคือผมมีประสบการณ์มาแล้วว่าในปีสามห้าเนี่ยเรารำลึกถึงคนตายซึ่งตอนนี้เราก็ลืมไปแล้วว่าคนตายชื่ออะไรครับแต่ที่เรามีเต็มไปเลยก็คือวีรชนปีสามห้าเนี่ยเรามีเนี่ยครับมีมีคนแบบนี้เยอะแยะอีกหน่อยก็อาจจะมีแบบนี้ก็ได้คือรำลึกคนตายในเมษาห้าสามพฤษภาห้าสามมีวีรชนปีห้าสามซึ่งไปถามวีรชนปีห้าสามว่าคนที่ตายในปีห้าสามคือใครบ้างก็ตอบไม่ได้แล้วเหมือนกัน